สบายดีพี่น้องป้องปาย วันนี้เต้ ตะลอนทัวร์ก็ ลุยฝนไปเที่ยวอยู่ที่เมืองท่าแขกครับ ค่ารถโดยสารก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาทครับ รถออกเวลาประมาณ บ่ายโมงครับ บ่ายโมงสามสิบครับพี่น้อง